อืมผมว่าแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ อืม เออจีคุณว่ายังไงอะแบบนี้โอเคไหม คุณ ผมถามว่าแบบนี้โอเคไหม
ก็โอเคค่ะ
นี่เนี่ยเราก็
เธอใช่ไหมที่เป็นคนก่อเรื่องวุ่นวายเมื่อวาน
จีขอโทษค่ะบอส จีไม่รู้ว่าน้องเข็มคือ สามีของบอส
ต่อให้เข็มจะไม่ใช่สามีของฉัน เธอก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะกลั่นแกล้งพนักงาน และไม่ว่าจะกับใครก็ตามเธอก็ไม่มีสิทธิ์ วันนั้น เธอได้เป็นคนขังเข็มในห้องเก็บของด้วยหรือเปล่า ตอบฉันมา
ใช่ค่ะบอส จีผิดไปแล้วค่ะ
เธอรู้หรือเปล่าว่าเข็มเป็นโรคกลัวที่แคบ เพราะเคยประสบอุบัติเหตุสะเทือนขวัญมาก่อนหน้านี้ หรือเป็นเพราะเธอรู้อยู่แล้ว เธอก็เลยใช้วิธีนี้แกล้งเข็ม
จีไม่รู้ค่ะบอส คือจีขอโทษนะคะ จีสำนึกผิดแล้วค่ะ
ในเมื่อเธอสำนึกผิดแล้ว ก็ตั้งใจทำงานซะ แล้วอย่าก่อเรื่องแบบนี้ในบริษัทของฉันอีก ฉันไม่อยากให้พนักงานในบริษัทของฉันเนี่ย เอาเวลาทำงานมาคิดกลั่นแกล้งกัน ที่นี่เราอยู่กันแบบครอบครัว และตัวของฉันเอง ก็ตั้งใจทำให้มันเป็นแบบนั้นมาโดยตลอด อย่าทำให้ระบบนี้พัง
ผมว่าเรา เลิกประชุมกันก่อนนะ
โอเค
เมาเมา พี่บุญนูน บอสลินอะกร้าวใจมากเวอร์ เกิดมาสามสิบกว่าปี ฉันยังไม่เห็นใครเดือดแล้วนิ่งขนาดนี้มาก่อนเลยอะ
นี่ แกจะได้คิดเชียวนะนั่นมันแฟนน้อง
ฉันหมายถึงบอสไม่ได้หมายถึงเข็ม
แต่ฉันหมายถึงแกไม่ใช่บอสลิน
เอ้ยมาทำงานต่อทำงานต่อทำงานต่อไป ไหนดิ
อืม แต่ฉันโสดจริงๆนะ ถ้าแกคิดอะไรอยู่อะ แกบอกฉันได้นะ เอ้า เจเจ ฉันโสดจริงๆนะ
พี่บอลลูนพี่นี่มันขาเมาส์ประจำบริษัทจริงๆเลยนะคะ
เรื่องมันใหญ่ไงน้อง พี่ก็ต้องมาอัปเดตปะแล้วนี่แกรู้ไหมว่าพี่กับเจเจ
เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่าพี่จะเดินหน้าจีบ
ใช่พี่จะไม่ยอมแพ้แกกับบอสดินหรอกนะ
โอ้ โห
เออแล้วเรื่องที่พวกพี่เคยเมาบอสรินให้แกฟังล่ะทุกคนเขากลัวกันไปหมดเลยนะ
โอ้ บอกพี่ๆไปเถอะค่ะเข็มไม่ได้คุยเรื่องนั้นกับคุณลินหรอกพี่ๆไม่ต้องกังวลไปนะคะ
เออใครลงอกอกจะแตกตายตอนบอสรินเดินเข้ามาในออฟฟิศเนี่ย ยังไงก็รีบหายไวๆนะน้อง พี่เหงามากเจเจก็แต่เขินเดินหนีพี่ทุกวันอะ
<laughs> ได้ค่ะพี่บอลลูนเดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ โอ้ยคุณลิน ค่ะ ที่เข็มเรากินข้าวด้วยจนปวดท้องไปหมดแล้วเนี่ย
อืมจะมารอฉันทำไมทำไมไม่กินข้าวกินยา นี่ ไม่รู้จักดูแลตัวเองเลยนะ
ก็เข็มอยากให้ภรรยาดูแลนี่คะ เข็มรักคุณลินค่ะ
โอ้ยรำคาญ
งั้นคุณลินคะลงไปกินข้าวกันเถอะ
แป๊บนึง ฮัลโหลพาย เธอมีอะไรหรือเปล่า ตอนนี้เธออยู่ที่โรงพยาบาลไหน อืม
อย่าไปเลยนะคะ นี่มันก็เย็นแล้วพรุ่งนี้ค่อยไปก็ได้ค่ะเดี๋ยวเขียนไปเป็นเพื่อน
ฉันจะไป เธอเองก็พักผ่อน แล้วก็กินข้าวกินยาด้วย
คุณลิน อย่าไปเลยนะคะ เห็นไม่อยากให้คุณไปหรอกเห็นอยากอยู่กับเธอ
นี่เธอ เลิกยุ่งกับฉันได้ไหม ฉันจะไปเธอมีสิทธิ์อะไรมาห้าม
ถ้าคุณลินไป คุณลินก็จะรักเขาอยู่อย่างนั้น เจ็บอยู่แบบนั้น เขาไม่มีวันกลับมารักคุณหรอกค่ะ เลิกยุ่งกับเขาเถอะนะคะ
เธอนั่นแหละที่ต้องเลิกยุ่งกับฉัน
สนุกมากเลยใช่ไหม ให้เขาทำร้ายซ้ำๆหลอกใครๆว่าเธอน่ะสุขแต่สุขตรงไหนเห็นกับตาว่าเธอน่ะทนไม่ไหวรัก
ขอโทษนะคะ คนไข้ที่ชื่อพระพายอยู่ห้องไหน
อ๋อ คุณพระพาเหรอคะอยู่ห้องทางด้านนู้นค่ะ
คืออะไรสำหรับเธอ
ขอบคุณค่ะ
กลัวว่าเขาจะไม่รักใช่ไหม มันถูกรอสิ่งที่เขาทำไว้ ให้เธอต้องเจ็บ ให้เธอร้องไห้ เขาดียังไงอยากถามเธอ
คุณหมอคะ พายเป็นยังไงบ้าง
คุณพายวูบครับ เพราะว่าพักผ่อนไม่พอ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็กลับบ้านได้แล้วนะครับ
แล้วมีญาติหรือว่าแฟนมาเยี่ยมไหม
หมอไม่เห็นนะครับ ถ้าไม่มีอะไร เดี๋ยวหมอขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่จะไปคุยกับคุณริน แบบนี้มันมากเกินไปแล้วนะ
เฮ้ย อย่าเลยค่ะ คุณลินเขาไม่ได้ตั้งใจ เราก็แค่ยื้อกันนิดหน่อยเองพี่ลิน
แค่ยื้อเหรอเข็ม แล้วแผลนั่นน่ะ มันเจ็บบ้างไหม โกรธเขาบ้างก็ได้นะ คนเรารักกันขนาดไหนอะก็ไม่จำเป็นต้องกดความรู้สึกด้านอื่นเพื่อเขาขนาดนั้นหรอก
ก็น้อยใจ เสียใจอยู่ค่ะ
แล้วทำไมไม่พูดออกไปตรงๆล่ะ
พูดไปคุณลินเขาก็ไม่ฟังอยู่ดี
เข็ม ตอนนี้เข็มกำลังแปลกไปนะ
แปลกยังไงเหรอคะพี่ลิน
ก่อนหน้าเนี้ย เข็มแค่ปลอบคุณลินเวลาที่เขาเจ็บ อยู่ข้างๆป่วนเขาให้ลืมเรื่องในอดีตไปก็เท่านั้น แต่ตอนเนี้ย เข็มกำลังเป็นเหมือนคุณรินแล้วนะ เข็มกำลังยอมทำทุกอย่างเพื่อรั้งคนที่ตัวเองรักเอาไว้ ทั้งที่ตัวเองก็เจ็บจะตายอยู่แล้วอะ
จริงด้วยค่ะ เข็มกำลังจะกลายเป็นคุณลิน
แค่พอเข็มรักเขามากอะก็ไม่แปลกหรอก
ก็ใช่สิคะ เข็มรักคุณลินมาก รักมากๆเลยค่ะ บางที เข็มอาจจะเป็นแค่ผ้าเช็ดน้ำตาแบบใช้แล้วทิ้งก็ได้
ไม่เป็นไรนะเข็ม ไว้พยายามกันใหม่ เหลือเวลาอีกตั้งเยอะ ที่เข็มจะทำให้คุณลินน่ะลืมความรักครั้งเก่าได้ พี่เอาใจช่วยนะ
ขอบคุณนะคะพี่ลิน
ฉันจะไม่เป็นอย่างเขา ฉันจะไม่ทำเธอเสียใจ ฉันคงจะทำได้เท่านี้ ที่เรียกว่าเพื่อนที่แสนดี อยากจะร่นระยะทางทั้งที่รู้ไม่มีทาง ยิ่งพยายามยิ่งห่างออกไปทุกที
เข็มทำไข่เจียวไว้ที่โต๊ะกินข้าว ถ้าหิวก็ลงไปกินนะคะ
ฉันจะไม่เป็นอย่างเขา ฉันจะไม่ทำเธอเสียใจแม้เสี้ยวนาทีจำไว้จะไม่ให้มีละอองหยดน้ำตา